ตรงมาเริ่มเลย มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
ตรงนี้ดีกว่าพี่ตรงนี้ดีกว่า
มานี่เลยสัมภาษณ์เลย สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
สวัสดีครับผม
ซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทร
ครับผม
เป็นยังไงเนี่ยเข้ามาในค่ายเนี่ยคือมาซ้อมใช่ไหมเนี่ย
ครับมาซ้อมมาช่วยน้องๆจับเป้ามาทำรายการ
อ๋อก็ยังวนเวียนอยู่นี่ตลอดแล้วธุรกิจร้านอาหารนะฮะ
ใช่ครับ ก็หยุดชั่วคราวครับเพราะว่าโควิดแล้วก็หมูแพงครับ
โอ้หมูมันแพงโอ้ปัญหาใหญ่เลยหมูแพง
ใช่ครับ ครับ
วันก่อนเห็นได้ข่าวอะไรนะอยากเจอพี่หลองยังไงนะมันคือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ไม่อยากไอ้นี่ร่วมสนุกเฉยๆแบบ
อยากสนุก
ชวนพี่กับใช่แบบสร้างสีสันให้วงการให้ครับ
ฟังสีสัน คือยังไงมันคือต่อยกันได้ไหมถามจริง
ก็ได้นะครับถ้าต่อยก็ต่อยกัน
เห็นฟอร์มพี่หลองล่าสุดคิดว่าเราเจอได้ไหม
ก็น่าจะสนุกเพราะร่างกายก็
น่าจะพอๆกัน
สูสีกันครับ
<laughs> แต่เราอ้วนนะ
ต้องกี่กิโลดีพี่ต้องกี่โลดี
ก็ร้อยประมาณ60ครับประมาณ60 โล
60 โลนะ
ครับประมาณ
มันร้อยเท่าไหร่ร้อยกี่ปอนด์60 โลเนี่ย
60โลประมาณ 120 ร้อย
120 วาเพราะว่าตอนที่พี่หลองเข้ามาในค่ายตอนนั้นจะ68เลยนะ
ครับ
แล้วก็ลดลงมาเหลือ60เหลือ60กว่าๆนี่แหละ
เออ
ผมก็ประมาณ65ครับตอนนี้
ไม่แต่ถ้าซ้อมแล้วเนี่ยมันก็คงจะลดลง
ลดประมาณ 60
เดี๋ยวพี่
พอๆ
โล
เข้าค่ายเนี่ยเท่าไหร่นะ
กัน
15ตอนนี้
65 โอเค
ครับ
แต่ถ้าซ้อมคงลดลงเรื่อยๆแหละ
5 โลทำได้
ถ้าซ้อมก็ลดลงเรื่อยๆ
นะครับ คื อยังไงเราเนี่ยอยากจะชกไฟอำลาหรือยังไง
ครับอยากชกไฟอำลาครับผมเพราะว่า
อ๋อ
แฟนมวยอะไรเขาถามมาตลอดถามถึงตลอดถามมาเยอะครับเมื่อไหร่จะชกเมื่อไหร่จะชกเนี่ยครับผมก็บอกว่า
ถามมาเยอะ เออ เออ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 
ช่วงนี้พักก่อนแล้วก็ครับก็มีโอกาสก็อยากได้กลับมาชก
พักก่อน โอ้ถ้า
เขาไฟต์สุดท้าย
เออ ถ้าพี่หลองอำลาด้วยนี่จะพร้อมกันเลยมากเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> อำลาพร้อมกัน
เอาแล้วถ้าชกกันแล้วพี่อำลาคนเดียวพี่หลองไม่อำลาได้ไหม
ได้ก็แล้วแต่ครับ
<laughs> แล้วแต่ใช่ไหม
ครับ
เราชกไฟสุดท้ายเมื่อไหร่
อยู่อตกครับผม
กับใครตอนไหน
กับเพชรสายฝนเอราวัณครับ
เมื่อไหร่จำได้ไหม
เมื่อ
กี่ปีมาละ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยแล้วก็มาขายของ
ปีกว่าแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับระหว่างปีกว่าที่หายไปเนี่ยได้ซ้อมไหม
ก็เตะบอลเตะอะไรธรรมดาบางทีก็มาเล่นที่ค่ายมาซ้อมนิดเล่นนิดหน่อยใช่ครับ
อ๋อออกกำลังกายบ้าง ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรจริงจังเท่าไหร่แต่ว่าเราอ้วนขึ้นเยอะเลยนะเห็นชัดนะ
ครับ อ้วนขึ้นเยอะ
ขอดูพุงหน่อยพี่
<laughs> โถขอดูพุง มาขอดูกล้ามเนื้อได้ไหมเนี่ยแหละหายไปปีกว่า ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
เข้
อายุ29ปีครับ
29พี่หลอง33 34
ามาค่ายได้กี่วันแล้วอ่ะพี่
ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วครับ3 อาทิตย์
แล้วน้ำหนักลงบ้างไหม
ก็ลงมา2โลแล้ว
อ๋อ2 โลแล้วเหรอ
ตอนแรก 67ตอนนี้เหลือ65
นี่ข
อ๋อจาก 61จาก67
นาดเพิ่งเข้านะ
ใช่ครับ
เหลือ65แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ลดได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะประมาณเดือนซ้อมประมาณเดือนกว่าๆน่าจะลดลงประมาณ3โลน่าจะได้
แล้วมีโอกาสจะได้เจอกันไหมหรือว่าเดี๋ยวให้พี่หมานติดต่อให้
เออ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
ให้ป่าชุนจัดงี้เหรอ
ครับแล้วแต่ปาแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับอยากให้แต่ก็อยากฝากถึง
อ๋ อฝากอะไรถึง ฝากป๋าไหม
ฝากป๋าชุนครับอยากจัด
อยาก
คือว่าอยาก ช่อง7แบบสร้างผมมาผมก็อยากแบบอำลาที่ช่อง7เงี้ยครับ
เออ เออสวยเลยเนาะ
ครับผม
สวยเลยอ่ะ
ครับ
เราเคยเป็นแชมป์อะไรบ้างนะ
แชมป์ลุมพินีครับ
ร้อยเท่าไหร่
118 ปอนด์ครับ
มีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีครับที่4 มวยรอบปูนเสือครับ
อ๋อ อ๋อโอเคอยู่นะ
ครับผม
คือเกิดจากช่องเจ็ดก็อยากจะอำลาที่ช่องเจ็ดสวยๆ
ครับ ใช่ครับ ครับผมใช่
อะไรประมาณนี้แล้วถ้ายิ่งเจอพี่หลองเนี่ยยิ่งจะเป็นอะไรที่น่าดูมาก
ครับเพราะว่า น่าจะดีครับ
เออ
สร้างสีสันได้ดีครับเพราะว่า
อ่า
ทำไมโฟกัสไปที่พี่หลองเพราะอะไรครับ
ก็ผมคิดว่าสภาพร่างกายก็น่าจะสูสีกันครับถ้ากับคนอื่นกับ
อ๋อ
เออเออ
เด็กกับอะไรอย่างงี้
อ่า
น่าจะสู้ไม่ได้ครับ
คือไม่ได้เป็นการท้าทายอะไรไม่ได้เป็นการท้าทายอะไรแค่อยาก
ไม่ได้ท้าทายครับ อยาก ชวนพี่แกมาสร้างสีสันครับอยาก
สร้างสีสันแล้วก็อำลาครับสวยๆจบๆนะครับก็ซุปเปอร์เจ๋งถือว่าเป็นนักมวยที่แฟนคลับเยอะอีกคนหนึ่งมีอะไรอยากพูดถึงแฟนมวยหน่อยไหม
ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดแล้วก็เชียร์ผมมาตลอดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ฝากรอติดตามนะครับถ้ามีโอกาสก็จะได้ชกไฟอำลาไฟอีกไฟหนึ่งไฟสุดท้ายครับผม
ครับ แล้วถ้าเกิดชกไปลาจบปุ๊บธุรกิจของเราก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ก็จะกลับขายครับก็
ที่ไหนยังไงฝากได้เลยฮะ
ฝากติดตามขายไอ้คอหมูย่างยำคอหมูย่างนะครับที่ขายอยู่ตลาดที่ภูมิใจนิเวศแถวพระสมุทรเจดีย์ครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ
ครับ มีซอยอะไรไหมบอกไหม
ซอยวัดใหญ่ครับ
ซอยวัดใหญ่
ครับ
เปิดทุกวันไหนวันไหนถึงไหน
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันครับ
อ๋อโอเคไปอุดหนุนได้
รอครับรอให้หมูลดราคาก่อน <laughs>
โอ้โห ปัญหาใหญ่เลยอันนี้ โอเค
ขอบคุณครับ
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ นี่ต้องฝากอะไรถึงรัฐบาลเลยเนี่ย
ครับฝากครับ
ปัญหา